ผมมีคลิปเกมสร้างอัตโนมัติ เกมที่เล่นตัวเอง เกมที่ไม่ต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรเลย มันจะอัตโนมัติอะไรนักหนา ตกลงจะเล่นไหมเกมอ่ะ แหม ไออะไรอัตโนมัติเนี่ย มันมีหลายแบบครับ เพราะงั้นเอาอัตโนมัติไปอีกสักคลิปครับ กับคลิปในวันนี้ เกมสู้อัตโนมัติ นั่นเป็นนิยามแบบ clickbait แต่ถ้าเกิดจะให้พูดถึงเกมแนวนี้จริงๆ ก็คือ Auto Battler ครับ แต่ถ้าเกิดพูดถึง Auto Battler แล้วยังไม่อ๋อ มันก็คือเกมแนว Auto Chess นั่นเองครับ จริงๆ เนี่ยผมเคยทำคลิปที่พูดถึงเกม Auto Chess ไปแล้วคลิปหนึ่ง ชื่อคลิปว่า 3 เกมหมากรุก auto แต่ตอนนี้เกมในคลิปนั้นเนี่ยก็มีปิดไปบ้างแล้ว วันนี้เลยลองหยิบมาเล่าอีกทีครับ เกมแนว Auto Chess เนี่ยจุดเริ่มต้นของมันเริ่มจาก mod ของ Dota 2 ที่ทำออกมาแล้วมีไอเดียแปลกใหม่ จนได้รับความนิยมมากๆ และถูกหยิบมาทำเป็นเกมใหม่ไปเลย จนมีค่ายดังหลายค่าย เอาเกมนี้เป็นแรงบันดาลใจ เป็นต้นแบบเป็นสไตล์ในการสร้างเกม โดยสไตล์ของ Auto Chess เนี่ยผู้เล่นจะได้ต่อสู้กันบนกระดานหมากรุกครับ เอาจริงๆ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหมากรุกทั้งนั้น มันเป็นแค่กิมมิคใจความหลักของมัน คือการวางแผนกลยุทธ์ ตัวเกมจะเล่นเป็น turn turn โดยในแต่ละ turn เนี่ยเราจะต้องจัดทัพวางตัวละคร วาง combo วางกลยุทธ์จากตัวละครที่เราสุ่มมาได้ และเมื่อถึงเวลาตัวละครของเราและศัตรูก็จะสู้กันก่อนที่จะจบ turn และหาคนมาเสริมทัพวนไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ผู้ชนะสำหรับเกม Auto Chess มันอาจจะเป็นกระดานหมากรุก แต่เกมแนวนี้เนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กระดานหมากรุกครับ วันนี้ผมเลยนิยามมันว่าเป็นเกมสู้อัตโนมัติแล้วกัน เพราะหน้าที่ของเราคือการจัดการและให้ตัวละครมันฟัดกันเองแบบอัตโนมัติ มันเป็นเกมที่ต้องใช้ดวง และแท็กติกไปพร้อมๆกัน ซึ่งเกมสู้อัตโนมัติวันนี้จะมีเกมอะไรบ้าง ลองไปดูกันดีกว่าครับ มาพูดถึงเกมคลาสสิกก่อนดีกว่าเลยครับ กับ DOTA Underlord เกมนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ mod ของ Auto Chess ที่ทำใน Dota 2 เกมนี้พัฒนาโดยค่าย Valve โดย Valve ไม่ได้ซื้อมาครับ แต่พัฒนาเองเลย เพราะเดิมทีเนี่ยเกมต้นฉบับมันก็เป็นของวาวอยู่แล้ว โมเดลอะไรก็มีพร้อมทุกอย่างทำให้เกิดเกม DOTA Underlord ขึ้นมาครับ เกมเนี่ยแทบจะยกรูปแบบการเล่นของ mod มาเลย อาจจะมีการปรับปรุงอะไรเพิ่มนู่นนิดนี่หน่อย ให้สนุกและเข้าใจง่ายมากขึ้น ลดความซับซ้อนลง แต่ยังคงสไตล์กระดานหมากรุก สุ่มตัวละครจัดแท็กติก จัดทีมที่สู้เหมือนเดิม เรียกว่าถ้าเกิดใครเล่นฉบับ mod มา ก็คงจะเข้าใจเกมนี้ได้ไม่ยาก เปิดมาเล่นได้แบบชิลๆ และอย่างที่รู้กันครับ ข้อเสียหนึ่งของ Auto Chess คือการสุ่ม มันสุ่มแทบทุกอย่างที่ขวางหน้า สุ่มจนคาดเดาอะไรแทบไม่ได้ แต่เกมนี้เนี่ย น่าจะเข้าใจข้อเสียตรงนั้น ก็เลยพยายามเพิ่มจุดที่ไม่ต้องสุ่มเข้ามาด้วย คือการเลือกไอเทมหลังจบ turn เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการสร้างแท็กติกในการเล่น เป็นเกมที่สนุกห้ามพลาดครับ แต่คนเล่นก็จะเหงาๆหน่อย เพราะว่ามันไม่ได้นิยมเท่าเมื่อก่อนแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับ มีโหมดเล่นกับบอทอยู่เผื่อใครอยากลอง ต่อมาคือ TFT Team Fight Tactic เกม Auto Chess จากค่ายดัง Riot แน่นอนว่าเกมนี้เนี่ย ได้รับแรงบันดาลใจจาก Auto Chess อื่นๆมา โดยเริ่มแรกมาเป็นโหมดเสริมในเกม LOL ธีมอะไรต่างๆ ก็ยกมาจาก LOL ทำมาเพื่อแข่งกับ Dota Auto Chess โดยเฉพาะ แต่ gameplay พยายามจะทำตัวให้แตกต่างจาก Auto Chess เกมอื่นๆ ตัวเกมเนี่ย เป็นการต่อสู้บนตาราง แต่ตารางของเกมนี้มันจะไม่ใช่ช่องสี่เหลี่ยมทั่วไป แต่เป็นตารางหกเหลี่ยม และแบ่งช่องทำให้เราเพิ่มแท็กติกในการจัดวางตัวละครเพิ่มมากขึ้นได้ โดยในเกมเราจะต้องต่อสู้แบบพบกันหมด 8 คน และเราจะมีเลือดจำกัด สู้ไปเรื่อยๆ ใครเลือดหมดก่อนก็ออกจากเกมไป โดยการ draft อาวุธ draft ตัวละครเนี่ย จะต่างจาก auto chess เกมอื่นนิดหน่อย แต่เผ่าพันธุ์เนี่ยมีความหลากหลาย และมาในธีมของ LOL เป็นอีกเกม auto chess ที่น่าสนใจมากๆครับ ต่อมาเรามาพูดถึงเกมที่ไม่ได้ยกมาจาก auto chess เยอะๆกันดีกว่าครับ กับเกม The Dungeon Beneath เกมนี้เนี่ย เป็นเกมที่ผสมผสานระหว่าง Tactical Roguelike กับ Auto Battler และมาในสไตล์ Pixel Art น่ารักสุดๆ โดยเกมนี้มีธีมโคตรคลาสสิกเลยครับ คือคณะผู้กล้าตะลุย dungeon monster โดยเราจะได้จัดทีมผู้กล้า 5 คน เหมือนทีมทั่วไป มีแนวหน้าแนวหลัง เพื่อลุยกับเหล่า monster แต่ละคนจะมี stat และพลังที่แตกต่างกันไป และพวกเขาสามารถใส่ไอเทมได้สูงสุดถึง 3 ชิ้น อัปเกรด skill ให้เก่งขึ้น โดยในการตะลุย dungeon จะเป็นการสุ่ม monster เป็นห้องห้องไป การสู้แต่ละครั้งก็จะต่างกันไป ผู้กล้ากับ monster เนี่ยจะถูกแบ่งเป็น 2 ฝั่งครับ ในตารางของตัวเองแบบ9คูณ9โดยเราจะต้องจัดวางผู้กล้า เพื่อให้สู้กับ monster อีกฝั่ง โดยเราไม่ต้องสู้เอง เราจัดอย่างเดียว ตัวเกมสู้แบบอัตโนมัติ โดยเกมนี้ตัวละครที่ตายแล้วจะตายเลยครับ และเมื่อชนะหรือจบห้องได้ ก็จะมีการสุ่มสมบัติ สุ่มไอเทมต่างๆ สุ่มร้านค้า ไปยันให้เลือกผู้กล้าคนใหม่ ที่มีความสามารถใหม่เข้าปาร์ตี้แทนคนที่ตายไปแล้ว หรือจริงๆ ไม่ต้องตายเลยก็ได้ครับ เจอผู้กล้าคนใหม่ที่เก่งกว่าเดิม ก็เอามาเปลี่ยนเข้าปาร์ตี้แทน เกมนี้เป็นเกมที่เล่นชิลๆและราคาไม่แรงด้วยครับ เกมต่อมาคือ Super Auto Pet เกมสู้อัตโนมัติเกมต่อมาเนี่ย ต้องบอกว่าแค่ชื่อก็อัตโนมัติแล้วครับ เกมนี้จะมาในธีมน่ารักสดใสกราฟิกไม่น่ากลัว หรือว่าจริงจังเกินไป โดยในเกมเราจะได้จัดทีมเหล่าสัตว์น้อยใหญ่ เข้าต่อสู้กับเหล่าสัตว์ของทีมตรงข้าม ซึ่งพวกสัตว์มันก็ช่างน่ารักซะเหลือเกิน โดย gameplay ของเกมนี้เนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างจาก Auto Battler ที่ปั๊มมาขายในตลาด โดยในเกมเนี่ยเราจะได้จัดทีมสัตว์ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นตารางหมากรุกเหมือนเกมอื่นๆครับ แต่เหล่าสัตว์จะมาต่อแถวกันเป็นแถวตรง เพื่อเตรียมตัวสู้กับอีกทีม โดยแต่ละทีมจะใส่สัตว์สูงสุดได้ 5 ตัว ส่วนอื่นๆจะคล้ายกับ Auto Battler ครับ แต่ละ turn จะมีสัตว์สุ่มขึ้นมา เราเลือกซื้อและเอาไปวางในตำแหน่งที่เราอยากวาง โดยสัตว์แต่ละตัวจะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป อาจจะเป็นเพิ่มพลังให้ข้างหน้า ถ้าตายเพิ่มพลังให้ข้างหลัง หรือเรียกเพื่อนออกมาได้ และเมื่อจบตา เราก็จะได้โอกาสในการจัดแถวใหม่สุ่มสัตว์ตัวใหม่อัปเกรด หรือทำเทคนิคต่างๆ เราสามารถจัด combo ให้สัตว์ของเราโหดมากๆได้ แต่เกมนี้ไม่ใช่เกมเล่นยากครับ เกมมันเข้าใจง่าย และเหล่าสัตว์ก็น่ารักด้วย เรียกว่าทั้งน่ารักแต่ก็มีกลยุทธ์ ที่สำคัญเกมนี้เป็นเกมฟรีครับ และมันลงให้กับหลายแพลตฟอร์ม ทั้งมือถือคอมพิวเตอร์ ใครชอบอะไรน่ารักน่ารัก และได้บริหารสมองก็ลองโหลดมาเล่นกันได้ครับ และสุดท้ายเกมนี้ครับ Mechabellum อีกหนึ่งเกม Auto Battler ที่มาในแนวแปลกไม่เหมือนใครเหมือนกัน เกมนี้เนี่ยมาในธีมไซไฟโลกอนาคต ที่เราจะได้ควบคุมกองทัพจักรกลนับร้อยพันเข้าห้ำหั่นกับกองทัพฝั่งตรงข้าม โดยเกมเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกม Auto Battler ที่ผสมความเป็น RTS ลงไปได้อย่างลงตัว ในแต่ละ turn ผู้เล่นจะได้สร้าง unit แล้ววาง unit ของเราลงไปในตำแหน่งที่คิดว่าได้เปรียบ โดย unit แต่ละ unit จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไป เป็นทหารราบ เป็นหุ่นรบยักษ์ เป็นเครื่องบินยิงจรวด คือมาในธีมสงคราม และเมื่อวางลงไปเราก็สามารถปรับแต่งหรืออัปเกรดได้ และถึงมันจะเป็น Auto Battler แต่มันก็ไม่ได้วางแบบตารางครับ เกมนี้จะวางตรงไหนก็วางไปเลย แต่มันก็ยังมีองค์ประกอบของ Auto Battler อยู่ครับ คือพอวางลงไปเมื่อถึงเวลาต่อสู้ unit ของเรากับ unit ศัตรูก็จะสู้กัน และเมื่อจบ turn ก็จะมี perk หรือว่า unit ใหม่สุ่มมาให้เราเลือกซื้อ แล้วเกมก็จะวนไปอย่างนี้ครับ สู้กันเสร็จเราและศัตรูก็มีหน้าที่เอา unit ใหม่มาวางมาเติม จัดที่จัดทาง ให้เราได้เปรียบมากกว่าศัตรูในงบจำกัดที่เกมมีมาให้ ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยมันได้ feel สงครามมากๆครับ กราฟิกมันยังกับเกม RTS เลย ใครชอบเกม RTS แต่รู้สึกว่าตัวเองเริ่มแก่ วางแผนไม่ทันสร้างไม่ทัน ทางเลือกของคุณอาจจะเป็น RTS ผสม Auto Battler ก็ได้ครับ เพราะงั้นก็ลองโหลดเล่นเกมนี้ดู หรือจะชอบสายวางแผนเพียวๆ ชอบ Auto Battler เพียวๆ เกมนี้ก็เจ๋งใช้ได้ครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละครับ กับเกมต่อสู้อัตโนมัติ หรือเกม Auto Battler หรือจะเรียกว่า Auto Chess ใครชอบเกมไหนก็ลองเล่าให้ฟังกันได้ครับ แล้วถึงบอกว่ามันจะสู้อัตโนมัติ แต่เอาเข้าจริง เราก็เป็นคนวางแผนนั่นแหละก่อนจะปล่อยมันไปสู้กัน จุดเด่นของมันคือการวางแผนและดวงเราทุกอย่างเนี่ยแม่งสุ่มมาทั้งนั้น เรียกว่าเป็นการแก้เกม แบบตาต่อตา เป็นจุดเด่นของการเล่นแนวนี้ครับ ที่ต้องวางแผนทั้งระยะสั้นและระยะยาว ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคน บางเกมวางแผนเยอะ บางเกมวางแผนน้อย เรียกว่าเอาคำว่าอัตโนมัติบังหน้า แต่ความจริงคือคิดหนักใช่ย่อย และคิดหนักทุกตา เน้นการแก้ปัญหา เรียกว่าถ้าเกิดใครชอบการวางแผนแบบสุดๆ แต่ไม่อยากเหนื่อยต้องมา control unit ด้วย เกมนี้ก็เหมาะกับคุณครับ เรียกว่าเป็นเกมดูดเวลาเลย และการวางแผนแต่ละครั้งเนี่ย มันใช้พลังงานเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางแผนในเกม วางแผนเล่น วางแผนทำอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถเติมพลังงานด้วยคุกกี้ชูแบร์ได้ครับ คุกกี้บราวนี่สุดอร่อย ที่แฟนผมอบเอง ดูหน้าตาสิครับว่าน่ากินขนาดไหน แถมถ้าเกิดเอาไปแช่เย็นนี่ยิ่งอร่อย ถ้าเกิดใครอยากหาหนมกินระหว่างเล่นเกม ก็ลองจัดดูได้ครับ ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างมีคุกกี้รสอื่นด้วย ลองเข้าไปดูกันเผื่อสนใจ ส่วนสำหรับ Auto Battler เนี่ยก็ต้องยอมรับครับว่าตอนนี้เกมแนวนี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ 3-4 ปีก่อนนี่คือฟ้ากับเหวตอนนี้เงียบๆหน่อยแล้ว แต่มันเป็นอีกเกมแนวหนึ่งที่ผมมองว่ามันยังพัฒนาต่อได้อีก และมีลูกเล่นให้ปรับใช้เยอะมาก เอาเป็นว่าก่อนไปเนี่ย ลองบอกกันหน่อยครับว่าคุณชอบเกมแนวนี้หรือเปล่า หรือมีเกม Auto Chess เกมอื่นแนะนำก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้ครับ หรือว่าเล่าให้ฟังกันได้สำหรับวันนี้เนี่ย ผม MheeGamer ขอตัวไปก่อนถ้าเกิดชอบอย่าลืมฝากกด subscribe ถ้ากดอยู่แล้วอย่าลืมเช็คว่ากดกระดิ่งหรือยังถ้ายังฝากกดแจ้งถ้ายังฝากกดด้วยเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ และถ้าเกิดอยากสนับสนุนช่องนี้ให้อยู่ต่อไปได้นานๆ สนับสนุนเราได้ผ่านระบบ Membership ครับ ที่ปุ่มจอยข้างๆปุ่ม subscribe ได้เลย หรือจะแวะซื้อคุกกี้ด้วยก็ได้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ